เอาเลยครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับโรบอกกันอีกแล้วนะฮะอุ้ยใครโทรมาวะเนี่ย กำลังนอนได้ที่โรซับ โรเพื่อนฉันมีไอเดียดีๆอ่ะ นายอยากมาเล่นที่นี่ไหมล่ะ ไอเดียอะไรเหรอ อะไรวะที่นี่ไงแค่เรามาเที่ยวที่พีระมิดมหาทองที่นี่เราก็สามารถรวยได้แล้วนะเพื่อนว้าวเป็นไอเดียที่ดีมากเลยฉันอยากได้ตังค์พอดีโอเคเดี๋ยวเราเจอกันเลยเดี๋ยวกำลังนั่งเครื่องบินไปเป็นยังไงล่ะ ตอนนี้ฉันกำลังนั่งเครื่องบินมาแล้ว เครื่องบินสายมากตอนนี้เรียบร้อยเรามาถึงแล้วทุกคนโอ้โหที่นี่คือพีระมิดแห่งอียิปต์ชายแดนสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับสู่ประตูทางเข้าของพีระมิดนะพอดีว่าข้างหน้ามันพังอ่ะต้องขึ้นไปข้างบนละครับอ๋อโอเคครับพี่ขอบคุณครับ ไหนดูสิ ข้างบนมีอะไรฮะเราต้องขึ้นไปบนนี้เหรอขึ้นไปยังไงวะ เราต้องกระโดดขึ้นไปบนนี้ดิใช่ไหมฮึบ ไม่ได้อ่ะ โดดไงอ่ะ ปีนเหรอ ปีนได้ปะปีนไม่ได้ ขึ้นไงวะฮะมันขึ้นตรงนี้กันเหรอลองนี่เฮ้ยนี่ไงเรียบร้อย เปิดประตูแล้ว ประตูกำลังเปิด เตรียมตัว เปิดเสร็จเรียบร้อย มีอะไรที่เราจะต้องไปในนั้น มาดูซิว่า เราจะเจอกับอุปสรรคอะไรที่ จะแสนยากลำบากหรือเปล่าเข้าไปแล้วมืดมิดเอนทรานซ์เข้ามาแล้วครับโอ้โหเข้ามาก็เจอกับลาวาเขียวก่อนเลย ลาวาเขียวนี่มาทุก map นะ ทุก map ที่เราเจอนะคือโห map สวยอยู่นะ map นี้ใครมาลองเล่นกันได้นะทุกคนนะ map สวยมากแบบนี้ ถือว่าสร้างมาดี สร้างมาดีนี่เอาไปก่อน1กะโหลก1กะโหลกนี่คืออะไร1หัวใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันนะทุกคนนะ ดูมาถึงตอนนี้แล้วทุกคนก็คงอยากจะดูคลิปของผมจนจบนะก็อย่าลืมให้กำลังใจโดยการกดไลค์กด Subscribe มาคนละ1ติ๊กแค่นี้ก็เป็นกำลังใจของผมแล้วครับโอ้ยมาถึงด่านบันไดลิงที่มันจะต้องหักใช่ไหมหักไหมหัก ไม่หักว่ะไหนลองขึ้นไปข้างบนสิ มีเสียงแบบว่าฟาโลด้วยนะแบบว่าเฮ้ยโซโซ อุ้ยฮะมันกิ้งว่ะ มันกิ้งทับเพื่อนเราว่ะ ยังไงไปเราต้องเดินไปต่อทุกคน แล้วพอมันกลับมาเราต้องเลี้ยวซ้ายนี่เลี้ยวนี่ แล้วก็โดดไปเลยโอเคมาแล้ว มาแล้วเพื่อนต้องเข้านี่ก่อนนี่ก่อนไม่นะ โอ้โหรอดได้ไงเนี่ยคุณนี่ยังดวงแข็งนะเนี่ยดีนะไม่ตายห่าโอ้แล้วเนี่ยอะไรเชือกเหรอนี่ไงโดดไง เราผิวทุกคนนี่เราผิวไง ผ่านมาทุกสำนักแล้วครับ obby เนี่ย obby แบบนี้มัน เด็กกระโปกเรานี่ผ่านมาแบบ100 obby ไม่มี obby ไหนที่เราไม่เคยผ่าน อันนี้คืออะไรลงไปเลยเหรอ โย่สวัสดีครับโอเคถึงตอนนี้คุณก็ต้องระวังด้วยนะพอดีว่าอะไรอ่ะมีกับดักอยู่ที่พื้นน่ะมันจะไม่ปลอดภัยต่อคุณ โอเคเลยฮะ เปิด เปิดดิ ประตู ประตูกำลังเปิด โอเค ประตูเปิดแล้ว ต้องรีบเดินไปแล้วทุกคน มันก็จะทับเรา ไม่นะ เฮ้อ stage 2เหรอต้องไปทางนี้เหรอ นี่เราต้องไปทางนี้ วิ่งมาทางนี้ดิเพื่อน ทางไหนวะ เอ๊ะทำไมเราวิ่งถอยหลังอะอย่ามูดอย่ามูดนี่มัน moonwalk นี่หว่า moonwalk ก็ชัดเอ๊ะเราโอ้นี่เราหันหัวมาแล้ว ขอบคุณที่ยังแบบหันหัวได้ ไม่งั้นนี่อ้วกแตกตาย แล้วมึงแล้วโดดด่านข้างอย่างนี้มันชิวๆ โดดไปครับ โดดไปครับ เรียบร้อยผ่านไปอีกหนึ่งปึ๊บ เอ้าทำไมมืดวะ ด่านที่3โอเค The Throne ฮะ The Throne ต้องเอามีดมาฟันเหรอ ต้องไปหามีดก่อนทุกคน นู่นไงกล่องสมบัติ มีดอยู่ตรงนู้น เราจะต้องพุ่งไปเอากล่องสมบัติ ดูซิว่ามันมีมีดจริงหรือเปล่า ชวิง เปิดออกมา เปิดออกมาเหมือนเสียงไมค์ครับเลย ไหนอะหามีด โอ้โห มันไง มาแล้วครับ มีดหนึ่งเล่ม ปิง เราเอาไปสู้กับสัตว์ประหลาดปะเนี่ย หรือว่าเอาไปสู้กับแย่แมงมุมเฉยหรือว่ามันมีสัตว์ประหลาดด้วย ฟาลงฟาโลอะมาเหอะ วิ่งมาครับโอ้มันกิ้งว่ะ มันกิ้งว่ะ เราต้องดูดีว่ามันกิ้งไปทางไหนทุกคน มันกิ้งมาทางนี้ มันกิ้งมาแล้ว มันกิ้งมาแล้ว มาเลย ลงมาไหมล่ะ ลงมาเลย ลงมา นี่ไงผ่าน เป็นที่เรียบร้อยอึ๊บล่วง เจอคนอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ โอ้ยในที่สุดเธอก็หาทางเขาวงกตออกมาได้ <laughs> แปลอะไรวะ ในที่สุดเธอก็ออกมาจากเขาวงกตจนได้นะ โอเค แต่นี่คือทางที่จะไปหาสมบัติของนายยังไงล่ะ ทางนี้เหรอครับ ไหนขอดูหน่อย จริงหรือเปล่า ทำไมยังให้ดาบผมมาอยู่ หมายความว่ายังไง หมายความว่าต้องสู้ไงล่ะ ต้องสู้ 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 สู้ สู้ มาดิ มาดิ มาได้ ทางไหนวะ ทางนี้ไม่ใช่โอ้ยมันเกิดใหม่ว่ะทุกคน วันนี้เราต้องสุ่มเหรอเนี่ย มาดิ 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 มาดิมาโอ้ยมันล้มอ่ะ มันล้มอ่ะ โอ้โห ขี้โกงว่ะลุม มาทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ทางนี้ ทางนี้ ผมว่าทางนี้ชัวร์ ทางนี้แน่นอน นี่ไง ทางนี้แหละ ถ้าผมคิดนะ ผมคิดว่าทางนี้ เราก็ต้องหมุนมาทางนี้หนึ่งที หมุนมาทางนี้ นี่ไง เจอเลย โอ้โห easy ว่ะ การเดาของผมนี่มันไม่เคยพลาดทุกคน เปิด เปิดช้า เปิดช้านะเมื่อกี้เปิดช้านะ ไหน ไปบรรลัยกัน ถอยไป ขอบคุณ ปึ๊บจ่ออันนี้อะไร เดินเลยเดินเลย easy easy สวัสดีครับพี่น้องครับในสุดเราก็ออกมาทางถึงนี้แล้วทุกคนทางถึงนี้โอเค เอาละยินดีด้วยตอนนี้คุณจะต้องเก็บทองให้ได้มากที่สุดนะ โอเค20ทอง20ทองทุกคน เป็นไปได้ไหมนี่ไง เราต้องเก็บให้ได้มากที่สุด มันไม่มีเวลานับเหรอวะ โอ้โหถ้ามีเวลานับนี่มันจะกดดันมากกว่านี้นะแต่อันนี้แบบว่า ไม่ได้กดดันเท่าไหร่ ถ้ามีแบบว่าสัตว์ประหลาดมาไล่ตามสักตัวหนึ่งหรือว่ากดดันเวลาแล้วแบบ พีระมิดจะถล่มเงี้ยโอ้โหน่าสนใจนะ แอบเอาไปปรับได้นะครับนี่พูดให้มันน่าสนใจขึ้นนะเนี่ย อย่าด่ากันได้ไหม ก็มันน่าสนใจจริงๆ ยังไม่มีใครด่าเลย พูดคนเดียวอีกแล้ว ฮึบโอ้โหโดดสูงมันโดดสูงขึ้น มันโดดสูงขึ้น มันโดดสูงขึ้นทำไมได้10ทำไมได้17เองวะ หรือข้างล่างมีอีก หรือข้างบนยังไม่หมด จริงไหมหรือมีข้างบนอีก3อัน นี่ไง1 2 3โอเค ขอบคุณครับยืน โอ้ยจิว คุกเหรอ ฮะ มีอะไรเนี่ย แผ่นอะไรให้เราอ่าน มีอะไรแผ่นอะไรเนี่ยสับได้ปะไม่ได้วะ เปิดสิ ดูซิมีอะไร ดึง ขอบคุณครับว่าแต่ ผมต้องไปทางไหนครับพี่ อันนี้อะไรอ่ะทำไมรู้โอ้ my god มาดิมาสิมาสิทีละตัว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 มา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 สิ มา อีก4ตัว ไม่กลัวเว้ย หมุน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 สับหลังหมุนสับหลังหมุนสับหลังมาดิมาดิ นักรบสปาร์ตาเก่านะครับมา มาหมุนสับหลังหมุนสับหลังหมุนสับหลัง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 เรียบร้อย ไม่ได้แดกกูหรอกโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ ฆ่าหมดแล้วนะ5ตัว มาดูสิว่าเราจะไปไหนเนี่ย ปุ่มอะไร เปิดออกโอเค เป็นปุ่มอย่างนี้ ช่วยให้เราเดินขึ้นไปได้ง่ายขึ้นแล้วทำไมมีดมันสั่นเก็บมีดไปซะ ปึ๊บ โดดขึ้นไปโดดขึ้นไป ดูซิว่าข้างบนมีอะไรเลือดเรานี่น่ารักมากเลยทุกคนดูดิ เลือดแบบ กระจิ้วริ้วถือมีดออกมาฟันตึง เปิดต่อ โอเคเราจะต้องไปฟันหินที่แตกตรงนั้นเพื่อที่เราจะ ขึ้นไปให้ได้ ปึ๊บ ปึ๊บนี่วิธีการกระโดดกระโดดใกล้ๆทุกคน ทุบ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 เลย ทุบไม่พังว่ะทำไมวะ ทุบ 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 ทุบอ๋อใช้มือเอาโอเค ก็นึกว่าอะไร ถอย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 จะไปแล้วครับ ฮั่นเน่ ฮั่นเน่ เฮ้ยเราสามารถเดินไปได้เลยเนี่ย2อันเนี่ยมันลงช้าทุกคนผมว่า เฮ้ย ตุ่ม ตุ่มดิ มันลงพร้อมกันเหรอวะ นี่มันลงเอ้าอะไร แล้วเรามาใหม่อีกหนึ่งที เราจะไม่ตายครับดิไม่ตายเว้ย ยังรอดขอบคุณครับที่เปิดให้ อุ้ยเรามาถึงป้อมปืน หมายความว่าอะไรและอันนั้นอะไรอะไรห้อยอยู่อันเดียว หมายความว่าอะไรการที่เรามาถึงแท่นบูชาแล้วเรามีบาซูก้าอย่างนี้ หมายความว่าเราจะต้องเจอกับหัวหน้าใครสักคนยังไงล่ะอุ้ยมันเก็บว่ะ มันเก็บบันไดเราไปแล้วทุกคนชิบหายแล้ว แล้วใครออกมาฮะหัวหน้าฟาโรห์มาดิ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเอาทำไมเราล่วงอ่ะ นี่เราจะต้องสู้กับมันใหม่เลยนี่โอ้โหไม่น่าเชื่อเนาะ เฮ้ยไหนมาใหม่มาอีกหนึ่งรอบเมื่อกี้เราตกไงทุกคน เมื่อกี้เราตกพื้น ถ้าเราไม่ตกพื้นนะได้อยู่หรอก มาสิมาดิมาดิมาลองหน่อยลองหน่อย มาลองกันหน่อยมาลองกันหน่อยตายละตายละตายไวตายไวโอ้ my god อ๋อมันโดนไอ้นี่ตายไวตายไวเรียบร้อยเอ้า เดี๋ยวเราก็มาถึงหัวหน้าของมันทุกคนหัวหน้าใช่ไหม น่าจะหัวหน้าแหละนะ หัวหน้าชัวร์อย่างเงี้ย เราก็ต้องหยิบกันเนลเชอร์ขึ้นมา ดูซิว่าจะเป็นยังไงผมมันเก็บบันไดเราลงไปแล้ว มันเก็บบันไดเราลงไปแล้ว ไหนมาลุยเลยลุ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 ยอะไรอะไรที่พื้นเห็นอะไรที่พื้นเมื่อกี้แวบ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 โอ้ไม่นะ ไม่นะไม่นะไม่นะเรียบร้อยแตกไปดิ แตกไปดิแตกไปหนึ่งแตกไปอีกหนึ่ง เดินถอยหลังมาเดินถอยหลังมา เดินถอยหลังเดินถอยหลังมาเซ่ มาเซ่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงอะไรอ่ะ มันยิงอะไรอ่ะ มันยิงอะไรวะ ยิงที่หัวเหรอทำไมเลือดมันไม่ลดวะ Ancient Mummy โอเคเราต้องยิงแขนมันทุกคนเราต้องทำลายแขนมันก่อน โอ้ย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 ต้องทำลายแขนมันทำลายแขนมัน ทำลายแขนซ้ายมันต้องทำลายแขนซ้ายมันก่อนแขนซ้ายพังเรียบร้อยเดี๋ยวแขนขวาแขนหนึ่ง เอาแขนขวามันแขนขวาแขนขวา แขนขวาพังพังไหมพังไหมพังไหม พังสิ พัง เรียบร้อย กว่าจะตาย โอ้โหเล่นเราเอาเกือบตายแทน วิธีการเดินนี้ก็ง่ายๆทุกคนเดินไปอุ้ยมันมีคนนำเราอะ มันกล้านำเราได้ไงวะคนนั้นนะฮะ เธอเป็นใครมาจากไหนฮะคนมิสติก7770มาดูซิว่าตรงนี้คุณจะเร็วกว่าเราหรือไม่ แต่เราเนี่ยเร็วมากเลยนะนี่เราขึ้นตรงนี้เลยเป็นไงล่ะ โดดโอ้ยมันโดดให้วะมันยังรอดวะ ฮึบนี่ไงฮึบนี่อุ้ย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 เฮ้ยแล้วเราไม่ แล้วเรารอดได้ไงวะเนี่ยตรงเนี้ยฮะ โดดซะ วิธีการกระโดดมันค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะทุกคนนะ ผมรู้สึกว่า เราจะต้องโดดให้แบบ ให้ทันท่วงทีแบบนี้ แล้วก็ให้ทันท่วงทีแบบนี้อ๋อห้ามให้แบบชนหัวด้วยนะแล้วก็โดดฝั่งนี้ต่อฝั่งนี้ต่อ นี่ไง อย่างนี้ไง ฮึบอย่างนี้ต่อโดดกลับหลัง ใช่ไหมใช่อันนี้ไหม ใช่ป่าวะ ใช่แหละ โดดต่อมาดิ มาดิอันนี้ต่อ ไปต่ออีกอันนึงโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเราต้องโดดบนนั้นว่ะ ต้องบนนั้นมีไอ้นั่นรอเราอยู่โอเค โดดทุกคนโดดได้ขอบคุณเฮ้ยสวัสดีครับ เป็นไงบ้าง โอ้ย เสียงเลเซอร์มัน ไม่ค่อยดีเลยนะ เลเซอร์เหรอโอ้ย หัวหน้าฟ้าโอ้ย มันก็ฆ่ากูง่ายเกินไอเลเซอร์เนี่ยโดดบนนี้ได้ปะโอ้ยบนนี้ได้วะยืนบนนี้ได้ไหมเลเซอร์ โอ้ยเลเซอร์มันอ๋อมันจี้ผ่านไอ้เส้นนี้เนี่ยเราห้ามโดนบนเส้นนะเนี่ยทุกคน มันมีเส้นบอกอยู่เห็นไหม เอื้อถ้าเส้นมาเนี่ย เราจะต้องแอบกำแพงทุกคนใช่ ไม่งั้นเนี่ยเราจะตายได้เส้นกำลังมาทุกคน เส้นกำลังมา เส้นกำลังมา ใช่ไหมนี่ไง เราต้องแอบในนี้ เพื่อไม่ให้มันจี้เราโดน แล้วเราก็ต้องหาทางแอบตรงนู้น แอบตรงนู้นทันไหมทันไหมทันไหมอุ้ย หลบเป็นไง รอด รอดครับท่านผู้ชม ผมบอกแล้ว เราจะต้องแอบขอบ ต้องแอบขอบดิมาอีกรอบนึงนี่แล้วรอสายฟ้าไปอีกทีนึงไปแล้ว เราก็ไปได้เป็นไงล่ะครับ ทีนี้เราสุดเลยเราเอาสุด ขอบคุณ <laughs> ในสุดเราก็มาถึงทางออกหรือเปล่า The End ด่านจบเหรอ ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย เหมือนว่าเราออกมาจากวิหารฟาโรห์แล้วนะตอนนี้ แล้วเราเจอแคมป์คนงานหนึ่งคน ข้างบนนี่มีอะไร ลองขึ้นไปสำรวจสิบันไดก็สูงเหลือเกิน โอ้ยติดอีก ยังไม่จบอีกแล้วเนี่ย มันยังมีมินิเกมเล็กๆให้เราเล่น ลองขึ้นฝั่งนู้น รู้สึกว่าเหมือนเรากำลังจะขึ้นไปบน หอคอยพีระมิดนะถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหม เหมือนว่าเรากำลังจะโอ้โห ไอ้ ใครมันมาวางแท่งไฟบนนั้นวะฮะ วางแท่งไฟปุ๊บกระโดดติดแท่งไฟดีไม่ล่วงไปตาย ดูดิเดี๋ยวแท่งไฟเนี่ยนะ ไอ้บ้า แท่งไฟสังหารฮึบ ขอบคุณ ฝั่งนั้นมีอะไร เฮ้ยกุญแจอะไรอะ น่าสนใจ ขอเก็บหน่อย ขอบคุณกุญแจอะไรวะ กุญแจเปิดวิหารฟาโรห์หรือเปล่า และเสียงเป็นอะไร รู้สึกเสียงเหมือนจะหิวน้ำใกล้จะจบแล้วทุกคนปุ๊บ จบไปด้วยกัน ปุ๊บอีกนิดนึง ฮึบนี่ไงกุญแจเปิดประตูอันนี้นี่เองโอ้โหแล้วจบเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนครับโอ้โหเป็นไง กับดาบสปาร์ต้าหนึ่งเล่มโอ้โห ในที่สุดเราก็มาถึงหอคอยพิชิตด่านนี้จนได้โอเคทุกคน สำหรับด่านนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับตะไคร้เป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่เกมหน้าหรือจะเป็นด่านอะไรไว้เจอกันสำหรับวันนี้ฝันดีผีกระตูดบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ